ชาวลัคนาราศีเมษสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในจังหวะที่ดาวอังคารโคจรยกย้ายจากราศีมังกรไปสถิตณราศีกุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบสี่นาที และจะอยู่ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที มาดูกันว่าในช่วงประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนี้ ดาวอังคารจะส่งผลต่อท่านอย่างไรบ้าง สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม ตรงกับเรือนลาภะค่ะ ช่วงนี้ท่านจะกระตือรือร้นในการเข้าสังคมในการสร้าง connection มากขึ้นนะคะ ท่านมีพลังในการเชื่อมต่อกับผู้คนโดยเฉพาะกลุ่มเพื่อนที่มีพลังมีความกล้าหาญนะคะ เพื่อนที่เป็นนักสู้นะคะ คือท่านจะเอ่อ เข้าหากลุ่มคนที่มีเป้าหมายชัดเจน มีความมุ่งมั่น พร้อมที่จะลงมือทำเพื่อให้บรรลุความฝันค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความกระตือรือร้นในการทำงานเป็นทีม ท่านจะได้ร่วมมือกับเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ จะได้ผลักดันโปรเจกต์หรือว่าแผนการให้ประสบความสำเร็จนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้เป็นผู้นำกลุ่ม เป็นหัวหน้าทีม เป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมสำคัญภายในองค์กรค่ะ นอกจากนี้ท่านก็มีความมั่นใจในการแสดงความเห็นในที่สาธารณะนะคะ ท่านกล้าที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่ท่านเชื่อว่าถูกต้อง ท่านกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อเป้าหมายร่วมกัน พร้อมจะเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่ท่านอยากจะเห็นนะคะ ท่านจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม การรณรงค์หรือว่าการเคลื่อนไหวที่ต้องการพลัง ต้องการความกล้าหาญค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กร ชุมชน การเมือง กีฬา หรือว่างานที่ต้องสร้างเครือข่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน นักการเมืองระดับท้องถิ่น เป็นโค้ชทีมกีฬา หรือว่าเป็นผู้จัดการโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการระดมพลังสร้างทีม หรือว่าผลักดันให้เป้าหมายประสบความสำเร็จนะคะ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจาก เพื่อนที่มีพลังมีอำนาจพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งในการทำงานร่วมกันกับท่านนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีพลังมีไฟมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอฝากในเรื่องของเอ่อระวังความขัดแย้งนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับแนวทางการทำงานหรือว่าวิธีการดำเนินการ คือท่านอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเวลาที่เพื่อนไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้นะคะ หรือเวลาที่มีการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเขาเล่นสนุกสนุกกันแต่ท่านเอ่อรู้สึกว่าอยากชนะนะคะ อยากเป็นที่หนึ่ง อยากพิสูจน์ความสามารถของตัวเองนะคะ ซึ่งคนอื่นเขาเขาชิลๆกว่าท่านนะคะ แต่ว่าท่านมุ่งไปแล้วแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะทำให้ดูไม่ค่อยน่าเอ็นดู หรือบางท่านนะคะก็อาจจะใช้เงินไปกับเพื่อนหรือว่ากับกิจกรรมกลุ่มต่างๆ จนบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าเสียเงินเปล่านะคะ หรือก็ให้ระวังการถูกหลอกหรือว่าถูกใช้ประโยชน์จากคนที่อ้างว่าเป็นเพื่อนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุน การร่วมทุนหรือว่าการค้ำประกันซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ ฉันก็ขอสรุปนะคะในจังหวะที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนลาภะก็ขอให้ท่านเลือกเพื่อนเลือกพันธมิตรอย่างรอบคอบนะคะ ใช้พลังในการสร้าง connection ที่แข็งแกร่งที่มีคุณค่านะคะ แต่ก็ขอให้รักษาความสัมพันธ์ด้วยความเคารพด้วยความเข้าใจเพื่อที่เป้าหมายของท่านจะได้บรรลุผลอย่างยั่งยืนและมีความสุขร่วมกันค่ะ และตอนนี้เรามาดูเรื่องดาวจรกระทบดาวเดิมนะคะ ในกรณีที่ท่านมีดาวตั้งรับอยู่ มาดูกันว่าเมื่อดาวอังคารจรมาจะส่งผลกับดาวตั้งรับอย่างไรบ้าง ในกรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์ตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ต้องระวังอย่างมากเลยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ว่าจะมีเหตุร้ายต่างๆ ถึงขนาดว่าทำให้เลือดตกยางออกนะคะ รวมถึงระวังฟืนไฟระวังพิษต่างๆ และระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องการเงินค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวจันทร์ตั้งรับ ดาวอังคารจรมาก็คือว่าท่านจะมีโชคแต่ว่า ท่านตั้งใจอะไรเอาไว้ก็ต้องทำตามที่ตั้งเอาไว้อย่าชักช้านะคะ ส่วนข้อพึงระวังก็คืออาจจะมีอาการอ่อนเพลียหรือว่ามีเหตุทำให้ตกใจค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวอังคารตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เช่นอาจจะมีเหตุไฟไหม้นะคะ หรือว่ามีเรื่องตกใจได้รับข่าวร้าย หรือ บางทีก็อาจจะไปถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่า มีเหตุต่างๆที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขค่ะ ในกรณีที่ท่านมีดาวพุธตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาก็คือข้อดีนะคะ จะได้ทานอาหารที่ถูกปากถูกใจนะคะ ถ้ามีโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรก็จะทุเลาลง แต่ข้อพึงระวังก็คือเรื่องของการมีปากเสียงเรื่องความขัดแย้งค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาข้อดีก็คือท่านจะได้ลาภผลต่างๆ อาจจะเป็นสิ่งของเป็นเสื้อผ้านะคะ แต่ข้อพึงระวังก็คือว่าอาจจะมีเรื่องกับผู้หญิง หรือว่ามีเหตุอะไรที่ทำให้ผิดหวังทำให้รู้สึกเครียดค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวศุกร์ตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้จะมีแต่ข้อดีนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารเขาเป็นคู่กันค่ะ ข้อดีก็คือท่านจะรอดพ้นจากอันตรายต่างๆ มีโชคลาภ จะได้คู่ครอง มีคนมาเยี่ยม และก็ได้พบกับความชื่นอกชื่นใจค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับ เมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ต้องระวังมากๆนะคะ เช่นมีอุบัติเหตุ มีโรคต่างๆ มีความแตกหัก มีความสูญเสีย มีปาก มีเสียง มีสุขภาพที่เสื่อมโทรมนะคะ หรือว่าคนที่เคยอุดหนุนเกื้อกูล กลับเป็นว่าไม่ได้สนับสนุนเหมือนที่ผ่านมารวมไปถึงอาจจะคิดร้ายได้ด้วยค่ะ กรณีที่ท่านมีพระราหูตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทอย่างร้ายแรง มีการเสียทรัพย์ มีความเศร้าใจ มีอันตรายต่างๆ ระวังฟืนไฟนะคะ หรือมีเหตุทำให้ตกใจ มีความยุ่งยุ่ง มีความชุลมุน รวมถึงมีการพ่ายแพ้ให้แก่คนที่ต่ำกว่าค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพระเกตุตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาให้ระวังโรคเก่าจะกำเริบ อาจจะมีผื่นคัน มีฝีมีหนอง เอ่อ ผงเข้าตานะคะ หรือว่าถูกทวงหนี้ทำให้ร้อนอกร้อนใจ และกรณีที่ท่านมีดาวมฤตยูตั้งรับเมื่อดาวอังคารจรมาให้ระวังในเรื่องของการเจ็บตัวอุบัติเหตุระวังของมีคมสุขภาพน่าจะไม่ค่อยดีละค่ะมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างมากหรือว่ามีเรื่องกระทบใจอย่างรุนแรงค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นผลของดาวอังคารจรที่มากระทบดาวเดิมทั้งสิบดวงนะคะเมื่อเรามีข้อมูลมีวิชาความรู้เราจะได้เตรียมตัวให้เหมาะสมสอดคล้องค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญหรือสนใจเรียนโหราศาสตร์สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ